รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมบัติ ปัญญาคง ผู้อำนวยการโรงเรียนตาลสุมพัฒนา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อัตราเงินเดือน ขั้น หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา บริหารงานภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และมีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมจำนวน ยี่สิบ ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ฝ่ายบริหาร สอง คน บุคลากรครู สามสิบ คน ฝ่ายสนับสนุนการสอน สี่ คน รวมทั้งหมด สามสิบหก คน ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนและชุมชน พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนครู มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการเรียนของผู้เรียน ด้านที่สอง การบริหารการจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่ง มอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ การบริหารกิจการนักเรียน และบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ตามความต้องการของบริบทของชุมชน มีระบบสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน การช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา หรือนวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียน ตาลสุมโมเดล บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีเครือข่าย ความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในอำเภอตาลสุม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและความร่วมมือในการให้บริการด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ รวมทั้งอบรมทางไกลผ่านโปรแกรมออนไลน์ จัดทำนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ ทางเพจโรงเรียนตาลสุมพัฒนา เว็บไซต์โรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก ไลน์ แอปพลิเคชัน รางวัล ผลงาน ด้านการพัฒนาตนเอง ผู้บริหารที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับรางวัล ระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ รางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลบุคคลดีเด่น ด้านการป้องกันควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ วันงดดื่มสุราแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนด้วยรูปแบบการบริหารตาลสุมโมเดล สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการศึกษาสภาพปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนโรงเรียนตาลสุมพัฒนา พบว่าผู้เรียนยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ขาดทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ รวมทั้งครูยังต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน ทักษะการสอนไม่เน้นให้ลงมือปฏิบัติ รวมทั้งส่งเสริมมีการใช้สื่อการสอนที่มากขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกคนในโรงเรียนให้เพิ่มมากขึ้น ข้าพเจ้าจึงพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนด้วยรูปแบบการบริหารตาลสุมโมเดล เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนตาลสุมพัฒนา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียน วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุม วางแผน เตรียมการ แพลน กำหนดแนวทางการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนตามรูปแบบตาลสุมโมเดล ขั้นตอนที่สอง ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ดู ขั้นตอนที่สาม ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล เช็ค ขั้นตอนที่สี่ พัฒนาและปรับปรุง Action ผลลัพธ์การพัฒนา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา มีรูปแบบการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ด้วยรูปแบบตาลสุมโมเดล สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการบริการงานรูปแบบตาลสุมโมเดลให้มีประสิทธิภาพ เชิงคุณภาพ นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละสามจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนจนได้รับ หนึ่ง รางวัลระดับชาติ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง สอง โรงเรียนได้รับการรับรอง ยกระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว สาม รางวัลเหรียญทองระดับภาค สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน การประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่เชิงประจักษ์ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด สี่ รางวัลบทละครดีเด่น โครงการประกวดละครเยาวชนสร้างสรรค์ ระดับมัธยมศึกษา แก่นอีสานวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ห้า โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หก โรงเรียนได้รับรางวัล ระดับดีเด่น ประเภท สถานศึกษาขนาดกลาง การประกวดคัดเลือก สถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตน ในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในงานตามบทบาทหน้าที่ ปฏิบัติงานตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ พัฒนาตนเอง พัฒนางาน อุทิศเวลา รับผิดชอบต่อการทำงาน ยึดหลักการครองตนตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนำหลักแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ